มากินกันจ้ามากินกันจ้าร้านแคนนาบิกแคนนาบิกแคนนาบิกอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 จ้าเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์นะจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยจั๊บเกี๊ยวน้ำหมูแดงก๋วยจั๊บยวนมากินได้เลยจ้าน้ำผลไม้ปั่นสตรอเบอรี่กีวีบลูเบอรี่ องุ่นมะพร้าว น้ำทับทิม ลิ้นจี่ปั่น โกโก้โอวัลตินปั่นชากาแฟปั่น อิตาเลียนโซดาปั่น สั่งไปกินที่บ้านก็ได้โทรมาเลยนะคะค่ารถคิดตามระยะทางค่ะ 0816304622 และไลน์มาก็ได้ @leena.gang @leena.gang ไลน์มี @leena.gang อันนี้จะเป็นหอมที่ซอยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะน้ำจิ้มแจ่ว นี่ค่ะนี่ค่ะอาปากค่ะ เติมพลังอยู่คืนนี้จะพาไปลอยกระทง รัฐบาลบอกว่า ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ลอยกระทงได้เต็มที่แต่สบคออกมาพูดว่าไงรู้ไหมสบคเขาบอกว่าป้องกันคลัสเตอร์ ให้ลอยกระทงในกะละมังที่บ้าน หมูสามชั้นทอดน้ำปลา จ้ะ อร่อย หลวงพี่แบงค์ หลวงพี่แบงค์ กราบนมัสการเจ้าค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ วัดโพธิ์ศพผลเจริญ หลวงพี่แบงค์บอกว่า เตรียมยำลูกชิ้นให้โยมแม่ เตรียมน้ำมะพร้าวไม่ใส่นมให้โยมแม่ น้ำมะพร้าวปั่น เตรียมกระทงสวยๆ วันนี้วัดโพธิ์ศพผลเจริญนี่เขามีกระทงนะ ใบละ 50 บาท สวยๆ ทั้งนั้นเลย ทั้งใบตอง ทั้งขนมปัง แล้วก็ใครที่ไปซื้อกระทง 50 บาท ได้กินลูกชิ้นฟรีด้วย ไม่อั้น แล้วก็ได้ทำบุญด้วย สร้างพระมหาเจดีย์ของวัดโพธิ์ศพผลเจริญ รายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วอะ ไปสร้างพระมหาเจดีย์ วัดโพธิ์ศพผลเจริญอยู่ลำลูกกาคลอง 2 จังหวัดปทุมธานี วัดโพธิ์ศพผลเจริญเนี่ย ตอนนี้ก็จัดสวยงามมาก ติดไฟประดับประดาสวยงามเลย คืนนี้ไปลอยกระทงกันให้ได้ ของโยมแม่ก็จะไปเนี่ย โยมแม่จะไป ออกจากนี้ 6 โมงเย็นอะ ไปถึงนั้นน่าจะ 2 ทุ่ม เพราะว่าวันนี้น่าจะรถติดอะ วันศุกร์ด้วยไง อันนี้เรียกแม่ครัวที่ร้าน อันนี้ร้านของแม่เองนะ เรียกแม่ครัวที่ร้านอ่ะ บอกว่าให้ รีบเข้ามา เพราะว่าเดี๋ยวประมาณ 3:40แม่ก็จะล็อกประตูแล้ววิ่งขึ้นไปอาบน้ำเพราะเดี๋ยวช่างแต่งหน้ามา4 โมงเย็นไง ตัวได้ตัวสะอาดสะอาด แต่งเสร็จ2 ชั่วโมง6 โมง รีบรีวิว ชุดอ่ะ กำลังคิดอยู่เลย ใส่ชุดไทยดีหรือว่าเอาธรรมดาเพราะมันต้องนั่งรถไปไกล แม่จะทนไม่ไหวตอนนั่งรถไปกลับอ่ะมันจะทรมานมากเลยเพราะเรา63แล้วไปถึงปทุมนะ กลัวรถจะติดไง กินข้าวเหนียว ไลฟ์สดให้ดูเลยไลฟ์สดเนี่ยกำลังชาร์จ ไมค์อยู่ เนี่ยแม่ชาร์จไมค์อยู่เห็นไหมปะ ไมค์ชุดนี้ซื้อมาตั้งเกือบหมื่น ไมค์ลอยไอโฟนไง นี่ไงเห็นไหม หน้าเหมือนลิซ่าเหรอ ขับรถไปไกลมาก จริงๆปทุมไม่ไกลหรอกแต่ว่าพอดีมันวันลอยกระทงนะรถมันเยอะไง เอามาลอยไปสองอัน เพื่อแขกรับเชิญเราก็ถือให้เขาเลยถือก็พูดอ่ะ ตากล้องก็ต้องขับรถให้แม่ไงแล้วก็ถ่ายให้แม่ไง เขาต้องเป็นคนขับรถให้แม่กับถ่ายให้แม่ ตอนที่ไปถ่ายที่ชะอำคนดูล้านกว่านะตากล้องเป็นคนถ่ายนะ แล้วแม่ถ่ายก็พอตอนตากล้องกินข้าวก็ผัดกันอ่ะ มากินได้ ร้านแคนนาบิก ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งใบหยกสองเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น จันทร์ถึงอาทิตย์ นี่จ้ะ ข้าวคั่วนี่เป็นของรัชนีรักชาตินะ ให้มาตั้งครึ่งปีแล้ว แต่ยังอร่อยอยู่เลย รัชนีรักชาติเขาทำแบบดี น้ำจิ้มแจ่วแซ่บ นี่ อยากกินมานานละหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนี่ย แล้วกินสมใจแล้ว อันนี้ให้แม่ครัวที่ร้านทำนะให้กุ๊กที่ร้านร้านแม่เองทำ